รู้ไหมว่าโหลดสารอะไร
ครับ สารไซยาไนด์
ไซยาไนด์แล้วรู้ไหมว่าต้องป้องกันตัวยังไงบ้างสารไซยาไนด์
มีก็มีวิธี
อ๋อมีมีวิธีป้องกันตัว
มีวิธีของ
เหรอคะแล้วคุณลุงไปทำงานในเหมืองนานแค่ไหนคะ
สิบสาม
สิบสามปีแล้วอืมนานเนาะ เหรอแล้วอยู่ตรงนั้นที่เดียวเลยหรือไปทำจุดอื่นด้วยอยู่ที่เดียวเลย
ข้างบนไปไหนแล้วน่ะ
ผมยืนใกล้เข้าไปเลย
แล้วไม่สบายนี่เหมืองเขามีอะไรนะมีไอ้ค่ารักษาพยาบาลให้ไหมเหมือนพวกบริษัทอื่นไหมคะ
อืมมีครับ
หมื่นเดียว
มี
อ๋อมีมีเท่าไหร่เอ่ย
ค่ารักษาเขา
เป็นหรือเป็นประกันสังคม
วงไม่ครับบอกเป็นวงเงิน
ไม่เกินเท่าไหร่
หมื่นหมื่นสี่
หมื่นสี่พันบาท โหถ้าอยู่กรุงเทพแย่เลยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นหวัดทีหนึ่งพันหนึ่ง
ถ้า ถ้าเลย
<laughs> เวลาเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพเนาะ
ถ้าเลยเราก็ออก เลย
อ๋อถ้าเกินหมื่นสี่ก็ออกเอง ค่ะแล้วมีประกันสังคมอะไรด้วยไหมมีประกันสังคมด้วยแล้ว
อืม
คุณลุงไปโรงพยาบาลที่ไหนเอ่ย
เราไปทุกโรงพยาบาลเลย
ทุกโรงพยาบาลเลยไปถึงไหนไปถึงพิพิจิตรพิษณุโลกไปกรุงเทพยัง
ว่า ไปมา
กรุงเทพไปโรงพยาบาลอะไรคะ
ศิริราช
อ๋อศิริราช
แล้วก็ทรวงอก
ทรวงอก
รามา
ทรวงอกแม่ละมา
โอ้ไปเยอะเนาะค่ะใครพาไปเอ่ย
ลำอ่า ธรรมศาสตร์นะ
ธรรมศาสตร์เออ
อืม
ธรรมศาสตร์รังสิตอืม แล้วใครพาใครพาไปเอ่ย
ลูกสาว
ลูกเหรอแล้วหมอเขาให้ยาอะไรมาหมอเขาบอกไม่สบายป่วยเป็นโรคอะไรคะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ไม่สิ ศิริราชบอก ไม่ไม่หายไม่มีตัวยารักษาโรคนี้
อืม
ไม่มียารักษา
อ๋อหมอศิริราชบอกโอ้ทำไมหมอตอบใจร้ายอย่างนั้นนะ
เขาบอกให้
นะ
ให้
ลูกสาวเหรอคะลูกสาว
ใช่เขาเรียกไปเข้าไปคุยแล้วก็ที่เขาบอกคือว่าจะได้ตัวเองจะได้ทำใจไง
ค่ะ ค่ะ อืม แต่บอกเลยงั้นต้องค่อยๆบอกนะบอกลุงเลยเหรอหรือบอกลูกสาวบอกลูก
ไม่บอกมาบอกลูก
อ๋อนึกว่าบอกลุงเลย
เพราะว่าการที่เราเอาเขาไปรักษาแล้วไม่กลับไปอีกเขาก็ต้องถามเราไงว่าเพราะอะไร
อืมอืม
เขาก็เลยบอกว่า
แล้วตอนนี้ทานยาอะไรคะทานยา
ก็โรงพยาบาลพิจิตรแต่โรงพยาบาลพิจิตรเขาก็บอกว่าเขาก็แค่เป็นยาบรรเทาเฉยๆ
อ๋อ เป็นยารักษาอาการ เออบรรเทารักษาอาการค่ะ
แต่ ใช่ตามอาการแต่ถามว่าจะดีขึ้นไหมเขาบอกเขารักษาไม่ได้เขาก็ยังบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำเรื่องส่งไปโรงพยาบาลพุทธ แต่เราก็ยังไม่ได้ไปติดต่อ
พุทธคือที่พิษณุโลก
ใช่ค่ะเพราะว่าประกันมันใช้อยู่โรงพยาบาลพุทธ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เอ้ยโรงพยาบาลพิจิตรมันต้องรอใบส่งตัว
แต่แต่ที่นี่ไปพิจิตรหรือพิษณุโลกใกล้กว่า
พิจิตรใกล้กว่า
อ๋อพิจิตรใกล้กว่า อืม
วิ่งยาวเลย
น้องเป็น